พระคาถาแม่พระธรณี พระคาถาบทนี้เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าประจนด้วยพญามาร ท่านได้เรียกพระแม่ธรณีขึ้นมาบีบมวยผม เป็นน้ำพระคงคาท่วมหมู่มารทั้งหลายให้แตกพ่ายไปสิ้น ถ้าศัตรูจะทำร้ายเราให้ภาวนาคาถาบทนี้เถิด มันแพ้ภัยตัวเองแล หรือถ้าเป็นความกันให้เขียนชื่อคู่ความใส่แผ่นอิฐ ทำน้ำมนต์ด้วยพระคาถานี้ เวลาลดให้เหยียบบนแผ่นอิฐนั้น เสร็จแล้วเอาแผ่นอิฐนั้นถ่วงน้ำ ให้ผิวหน้าไปตามน้ำ ชุมนุมเทวดาเสียก่อน แล้วจึงตั้งความอธิษฐานดังปรารถนาเถิด เสร็จแล้วจึงถ่วงน้ำเสีย ถ้ามีคนติดตามจะทำร้ายให้เสกอิฐหรือกิ่งไม้ขวางทางไว้ ตามมาถึงที่นั่นตีกันเองแล ถ้ามีคนผีเข้าทำน้ำมนต์รดออกแล หรือถ้าจะทำให้ชิบหาย ให้เสกน้ำมนต์รดหัวบันไดเรือน ชิบหายสิ้นแล หาอุปเทใช้เอาเถิด เป็นได้ทุกประการ พระคาถานี้ท่องว่า ตัสสาเกสีสโต ยะถาคังคาโสตัง ปะวันตันติมาระเสนา ปะตินถาตุง อสักโกนโต ปะรายิงสุ ปารมิตานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปรายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต ภาวนาไว้เถิด พุทธคุณเลิศล้ำนักแล สาธุ